ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันค่ะคนงานไทยที่ถูกลักพาตัวไปยังประเทศไนจีเรีย 4 คนจากการตรวจสอบเบื้องต้นว่าเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีที่เดินทางไปทำงานเป็นเกษตรกร โดยคนงานไทยทั้ง 4 คนที่ถูกลักพาตัวไปในประเทศไนจีเรียเป็นชาวอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีประกอบด้วยนายสมโชคพันพินิจนางบุษยาศรีปัญญานายธนวุฒิพันพินิจและนายชัยยันไต่ชมพูซึ่งทั้ง 4 คนเดินทางไปประเทศอิสราเอลเราไปทำงานในประเทศไนจีเรียตำแหน่งงานเกษตรกรเลี้ยงปลาซึ่งทางสำนักจัดหางานจังหวัดอุดรธานีได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลครอบครัวทั้ง 4 คนเพื่อให้กำลังใจและให้รับทราบถึงความช่วยเหลือจากทางราชการโดยจะแจ้งข่าวสารให้ทราบเป็นระยะซึ่งกระทรวงแรงงานได้ประสานไปยังกระทรวงการต่างประเทศซอยประสานไปยังสถานทูตในประเทศไนจีเรียให้ซอยเหลือคนงานไทยอีกช่องทางหนึ่งซึ่งทางครอบครัวทราบข่าวจากโทรทัศน์และมั่นใจว่าเป็นญาติของตนเองทำให้ทุกคนกินบ่ได้นอนบ่หลับโดยอยากให้รัฐบาลหาทางซอยเหลือนำญาติของตนกลับมาอย่างปลอดภัยนำโดยทางกระทรวงการต่างประเทศได้ให้ความช่วยเหลือเต็มที่และจะเป็นตัวกลางในการประสานติดต่อญาติโดยจะแจ้งข่าวให้ทราบเป็นระยะโดยเบื้องต้นทราบว่าตัวประกันทั้ง 4 คนนั้นยังปลอดภัยเรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน